พี่เพชรครับ มีคนถามครับ
ครับผม
ที่ทุกคนสั่งพายกันเยอะๆนี่ให้น้อยหรือว่าอร่อยครับ
ให้น้อยฮะอะไรวะเนี่ย
เนี่ยขายดีขายดีรวยนะซื้อบ้านใหม่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหพี่ จองเฟอร์รารี่ไป
โอ้ยเหี้ยสุดยอดเลยขับมารับกูด้วยนะ
ครับพี่อาร์ต
มีคนถามว่ามีพายหมูไหมครับ
มึงไม่ถามถึงของที่เขาขายละไอ้เหี้ย
ปล่อยจอย EP ใหม่สงสารพี่เพชรจังเลยครับนี่มีคนบอก
โอ้ยอย่าไปสงสารเลยคนเหี้ย กูจำได้นะพวกมึงลุมกูอ่ะคราวที่แล้วอ่ะไอสัตว์
พี่เพชรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งที่สุขุมวิท 2G นะพี่
เดี๋ยวก่อนครับ มันไม่ใช่เนื้อแบบนั้นฮะโอ่งฮะ
2G
มันไม่มีพายหมูบ้างเหรอวะเพชร
ผมไม่ได้ทำเลยครับผม
มีแบบว่าไม่พายเอาเท้าลาน้ำมีปะครับ
โอ้คนอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้นะฮะ
เอาไอ้
พี่สุภาษิตก็ได้เหรอ
สุภาษิตพอได้ครับโอ่ง
ตำน้ำพริกนี่อะไรครับ
อร่อยจังเลยครับ
เข้าเมืองตาหลิวครับ
ตาเป็นต้อมครับพี่เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เข้าเมืองตาหลิวว่าเจอหลิวเต๋อหัวดิพี่
เห็นช้างขี้
ให้รีบครับผม
อุดจมูกสิครับไอ้เหี้ยขี้เหม็นครับ หนีเสือครับ
หนีเสือไปลงไก่ครับ
ใช่ครับผมไม่งั้นจะโดนแดกสองต่ออะไรวะเนี่ย
มีคนบอกว่าน้ำลดตอผุดครับกางเกงหลุดกระโผล่ครับ Comment of the day ไปเลยรับไปเลย300 บาท
โอ้ยแจกตังค์ด้วยเดี๋ยวนี้แจกตังค์ด้วยทีมนี้ <laughs>
เออ
คุยกับเมียเวลาคุยกับไอ้ส้มมาฆ่า
แล้วโตไปไหนมึงไม่ถามมึงคนที่อยู่ละไอ้เหี้ย
ดูปล่อยจอย EP ล่าสุดกันยังครับ
ดูแล้วครับ
ตลกมากเลยครับ
ทำไมผมเลวขนาดนั้นวะพี่
เพชรมึงเป็นคนเหี้ยมึงไม่รู้ตัว
เดี๋ยวผมไม่แซงเลยมา
กูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้เลว เนี่ยพี่ทำไมว่าผมเนี่ยดูดิผมปั้นพี่ขนาดนี้พี่
อันนี้คนละเกมเพชร
เอาเหรอ
โอ้โห
สุดยอดครับเจ สุดยอดครับเจ
สวยครับ
มาแล้ว
มาแล้วใครเรียกนะโต
ใครเรียกนะโต
ใครเรียก
สวัสดีครับ
เขามาแล้ว
ตาหน้าลงแทนผมเลยนะครับใครอยากเล่นต้องไปเตะ
พี่เพชรพากระองพากระองพี่พากระอง
ไม่เอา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 เลยครับอยากให้ทุกคนเล่นผมได้ยินเสียงทุกคนผมก็ happy แล้ว
อ๋อโอ้เพชรก็มาขายพายอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอโอ่ง
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเล่นเกมแล้วพี่
เนโน่เน็ตวิถีเน็ตไอดอล
ล้วนๆอยู่แล้วฮะ
นี่วิถีเน็ตไอดอลคนติดตามคุณเยอะนะคุณเพชรคนชอบคุณเยอะนะ
ขอบคุณมากครับพี่
คนชอบความเหี้ยคุณใน GTA เยอะนะ โอ้อาวันนี้มีข่าวดีนะ
ว่า
ผมติดต่อคนแต่งเพลงให้คุณได้แล้วนะ
เฮ้ย
ไป
ผมบอกเลยรุ่นใหญ่ด้วย
ถ้าเกิดดังกว่าพี่ตูนทำไงอ่ะพี่ฮะ
ใจ
ดังกว่าพี่ตูนแกมมี่กูก็จอดชั้นแรกอ่ะ
เฮ้ยมึงจอดหน้าตึกเลยมึงจอดหน้าตึกเลยจอดเหมือนแดกโฮยูเลยจัด
เฮ้ยยังเปิดอยู่เป็นเวลาเนี้ย
ยังเปิดอยู่พี่
ไม่ได้กินนานมาก
คำถามคือเราเคยไปกินด้วยเหรอ
เฮ้ยเมื่อก่อนผมเด็กแกมมี่นะครับ
ไม่ร้านมันแพงนะเรามีตังค์เปล่า
โอเคโคตร
แม่สมัยบอลแม่นๆก็มีบ้าง
ไม่จริงๆเราเอาตังค์ไปกินโฮยูแล้วเปลี่ยนกันชนรถกันเราก่อนไหม รถสีบอลกันชนยังสีม่วงอยู่เลยงงมาก ตอนแรกเห็นรถพี่วานนึกว่าแต่งแบบรถซิ่งเปล่าเหี้ยพัง
ว่ามันเคยเห็นหลังรถแกป่ะเท่แม่งไซส์ก่อสร้างไซส์ก่อสร้างเลย
พี่วาว
ไซต์ก่อสร้างสะอาดกว่า
พี่วาวขยะเลยล่ะ
บูลลี่รถพี่วาวมึงเห็นรถพี่วาวก่อนแล้วมึงจะอยากบูลลี่เลยอะ
มึงมีแมตช์นึงอะไปเตะบอลแล้วกูจำได้เลยออกมาหน้าสนามบอลอะเหมือนรถใครไม่รู้ถอยมาชนอะแล้วแบบกันชนหลุดอะไอ้เหี้ยต้องหิ้วกันชนกลับบ้านไหนสัตว์คิดดู แล้วเขาแบบเขาไปกับพี่แจ็คอะแล้วแบบตอนนั้นเหมือนผ่านหน้าสมทแล้วก็บอกพี่แจ็คบอกเนี่ยรถในฝันเลย BM เนี่ยไอ้เหี้ยบอกรถในฝันมา6 ปีแล้วแม่งยังขับคันเดิมอยู่เลยเหี้ย
ให้มันอยู่ในฝันต่อไป
โอ้ยพี่เจไป
ไม่เรา
พี่เจยิง
นี่ไงเรานี่ไงเราขอบคุณเจ
เจแม่ปั้นโอ๊ต
ครับพี่พีน
เจปั้นโอ๊ตเกินไปเปล่าเจ
เมื่อกี้ไอเจยิงเข้าผมได้ assist นะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยช็อตกันชนตอนเตะบอลไอ้เหี้ยจริงอ่ะเหี้ยจริง
จริงยังมีรูปอยู่ในกรุ๊ปเลยบ้างเหี้ยโคตรตลกเลยอ่ะ
ขนาดกันชนหลุดนี่มอไซค์ต้องพังนะพี่มอไซค์
ไม่พี่ทศไม่ได้ชนเว้ยใช้คำว่าเฉียว ไอ้เหี้ยเฉียวกันชนยังหลุดเลยชนนะกูว่าไอ้เหี้ยเครื่องหลุดออกมาด้วยสัส
ไม่คือตอนไปดูวงจรปิดอะกูก็หาตั้งนานที่ไม่มีรถคันไหนชนกูสงสัยว่าเหี้ยหรือว่ามันหลุดเองวะตอนเนี้ย
พี่วาวพี่ขับรถยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
Honda Civic Dimension
โอ้โห ยังอยู่อีกเหรอพี่รุ่นนี้
เดี๋ยวก่อนนะพี่วาวแล้วตอนกลับนี่คือเอากาวหนังไก่แปะป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
แล้วกลับไงอ่ะ
ก็เอากันชนฝากไว้หลังรถไอ้จุนก่อน
โคตรเหี้ย
กันชนฝากไว้หลังรถ
แล้วทุกวันนี้ทำยังทุกวันนี้ทำยัง
ก็ใส่กันชนใหม่แล้วไง
แต่ไม่ได้ใส่สี
เขาเรียกว่าเดิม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 
สวย
มันไม่เดิม
เฮ้ยไม่เข้าเว้ย
ยากเย็นนะ
บอยมาแล้วพี่เดอะบอยมาเดอะบอยมา
นี่ไงแฮตทริกดิ แฮตทริกดิ แฮตทริกดิ motherfucker แฮตทริกนั่นแน่ปั่นโค้งๆแบบหน้าหางปั่นโค้งๆไอ้เหี้ย motherfucker วันเพื่อนวัน
ดูเขาพูด
วัน
ได้เลยอะไร skill move skill move skill move
โอ้แรงจริงไอ้เหี้ยเอ้ยกองกลาง skill move กู
โอ้ลีลา พญานาคมาก
อะไรพี่พญานาค
ไม่รู้เห็นมันคล้องจอง
กิดไฟไหมเหี้ย
วันลีลาไม่ขีด
แล้วเราต้องได้นะ
เต็ม
นัดนน
สุดยอด
นน
เจเจเจอย่าพูด
สรุปตอนนี้พี่วาวซ่อมรถยัง
รถมันก็ขับได้อยู่ไม่ต้องซ่อมอะไรนี่โอ๊ต
ก็คืออย่าบอกนะว่าเดี๋ยวก็อย่าบอกนะว่ากันชนยังเป็น two-tone อยู่อ่ะ
เออถูกต้อง
เฮ้ย
ไอ้รถอะไร
อะไรวะหน้า
เย็ดโดบอลกลับบ้านครับโทษทีโอ๊ตปราโมทโทษทีครับแย่ละแย่ละ
พี่อาร์ตครับฝากขอไลน์พี่เพชรไว้ใน
ผมมี IG พี่ทศแล้วเดี๋ยวผมส่ง inbox ไปครับลูกพี่
ไอเพชรกูโอนเงินไปแล้วนะ
ได้แล้วครับลูกพี่แต่ถ้าพี่อยากโอนอีกผมก็ไม่ติดเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอร่อยร้านอร่อยนะแต่ว่าเก็บไว้แดกเองเถอะไม่เป็นไร
เต็มยังครับเต็มยังครับ
แฮกสวัสดีครับ
พี่โอ่งกับพี่แฮกใครเล่นกีตาร์เก่งกว่ากันครับมึงก็ไม่น่าถาม
มึงก็ไม่น่าอ่านไอ้เหี้ย
พี่แฮกไม่ถนัดเล่นกีตาร์ครับพี่แฮกถนัดเล่นหน้าครับ
นั่นไงเหี้ย
ถือว่ากองหน้าเหรอครับ
ไม่นายโอ่งนายโอ่งนายโอ่งนะครับเดี๋ยวก่อน
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไอโอ่งมึงจำวันที่เราคุยกันแล้วขำๆได้ป่ะไอวันที่ห้ามใจ5 บาทอะวันนี้ตัดออกมาแล้วไอเหี้ยตลกสัตว์นี่ยังเหลืออีกวันนึงยังเหลือวันที่น้าโตแบบโดนโทรตามอะบอกเลยคอนเทนต์ล้วน
มันตลกต่อตอนที่ไบร์ทหลับอ่ะ
ไบร์ทหลับอ่ะแล้วพี่โตห่มผ้าให้แม่
นั่นแน่ แล้วเวลาเมียมึงหลับอ่ะมึงห่มผ้าให้เมียปะ
ตีนเขี่ยตีนเขี่ย
โอ้ยเอาเย็ดเอาตีนเขี่ยผ้าห่มเหรอ
เอ้า
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวาดแน่
ภารกิจแน่นอน
ตอนนี้ดีมาก
ๆยกได้ครับนอนนั่น ปึ๊บโอ้โหเฮ้ยได้แล้วเจ๊สุดยอด
สวยสวยสวยดูว่าหายตั้งแต่พี่แฮกแล้ว
คราวที่สองสองได้โอ๊ตระวัง ชูยดีมากสองสองได้ครับโต
โอ้โห
ได้อย่างใจจริงครับว่า
โคตรเวอร์เลยเฮียโคตรเวอร์เลยสัตว์
ได้อย่างใจจริง
ทั้งพี่โตไม่ว่างเลยโคตรโหด
บอกได้ยินว่า
มีคนบอกว่าวันนี้เล่นดีครับไม่ดีได้ไงครับดิวิชั่น6ครับ
ไป
ลองดิวิชั่น4ครับปาร์ตี้เงียบกริบแล้วครับปึ๊บกระโดดครับ
สวยได้อยู่
ไปเจโอ๊ตอีกทีนึง
โอเค โอ้โหนิดเดียวโอ้โหสุดท้ายเอามา
นี่เกมพี่
ไปครับ next match พวกเรา
แมตช์นะพี่ใช่ไหม
ใครวะเนี่ยใครวะ
ใคร
เกินใคร
ไม่ใช่ผม
ใครไม่รู้ครับ
เหมือนกันครับ1604
สวัสดีครับใครครับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ใครก็มาทุกคนนะ
เฮ้ยตอบด้วยเฮ้ย คุณพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้ยปาเต้ปาเต้ ปาเต้ ไอ้เหี้ยไม่ได้นอนแล้วไม่ได้นอนแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้นอนแล้วผมป๋านอนดึกกันนะป๋า
เพื่อนกับใคร
ป๋าเพื่อนกับกูชวนป๋ามาเล่น
เอาหวานเพื่อนมึงเหรอ
เออป๋าเจอป๋านะบอกป๋าเล่น FIFA ไหมป๋าบอกเออมีเครื่องเหมือนกันอยากเล่น
พี่อาร์ตไม่ใช่เพื่อนแบบนั้นพี่ไม่ใช่เพื่อนแบบนั้น
เพื่อนในเกมอาร์ตแต่คนละรุ่นกันโอเคไหมเพื่อน ป๋าทักทายชาวเน็ตนะครับตอนนี้ stream อยู่คนดูประมาณ1,000 คนครับป๋า
สวัสดีครับไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอครับทั้ง1,000 คน
ของผมมี1,700ครับป๋า
ยินดีต้อนรับ
อยู่นี่กันหมดเมื่อกี้กูเปิดเพลงกันตั้งนานแม่งมีคนดูอยู่25 25 25 คนในสัส
ป๋าครับภาษาอังกฤษพอได้ไหมครับป๋า มะม่วงนี่คืออะไรครับป๋า
มะม่วงก็ mango ไงครับ
สีเหลืองเลยครับ
Yellow ครับ
อ๋อแล้วมีดนะครับมีดครับ
มีก็ knife ครับ
เอาแล้วยากแล้วยากแล้ว มีต้องอีโต้ครับป๋าต้องลงสระโอครับป๋า
ในโซเชียลมีเดียคนบอกให้ป๋าหนีไป ป๋าอย่ามา
มึงจะหนีอะไรป๋าพวกเดียวกับเรา
เฮ้ยมึงอะไรหนีไป ของผมสบายๆครับมันบอกว่าดาวน์โหลดอีกประมาณ69นาทีเสร็จครับ
แล้วตอนป๋าตะโกนเต้นครับนี่โคตรฮาเลย
แต่ดีนะเผยตัวก่อนไม่งั้นเราเรียบร้อย
โดนแน่นอน
กูก็กลัวอย่างนั้นแหละ
พี่โอ๊ตเอาล็อกพระหน่อยพี่เอาล็อกพระหน่อยพี่โอ๊ต
ป๋าภาษาอังกฤษพอได้ไหมครับอ๋อพระนี่คืออะไรครับป๋า
พระคือมัง
แล้วถ้าพระขี่มอเตอร์ไซค์ครับป๋าครับ มอเตอร์มังครับป๋า
มอเตอร์มัง
แล้วถ้าพระบิณฑบาตนะครับป๋าครับ
โอ้ยครับ
มังไฟ
หิวหายเลย
หิวมังครับ
ทีเดียวเบิร์ด
ถ้าพวกเรายังไม่หยุดพูดนะครับอ๋อบาปมังครับ
ไป
วาดเล่นเพื่อนวาดเล่นวาดคืนได้นะ
เล่นเลยทีเดียวไปเลยไง
เดี๋ยวตกกลับมาพี่ตกมาพี่ตกมาพี่ตกมาอุ้ยไอ้เหี้ยเสาเฮ้ยพี่ทศยาวพี่ทศยาว
สาดเลยพี่สาดเลยสาดได้ก่อนสาดเลยสาดเลยสาดเลย
ข้างบน
โอเคโอเคได้โอ้โห แพ้มั้ง
แพ้หมดแล้ว
โอเคครับเจอกันเจอกันเจอกัน
มาสวัสดีครับ
นอนแล้วครับสวัสดีครับ
เฮ้ยยังไม่ตี 2เลยพี่ว้าว
เกมไม่
ไหวแล้ว
สุดท้ายจบนี้ไม่ได้จบนี้ไม่ได้
จบนี้ไม่ได้สุดท้ายสุดท้ายมา มาสุดท้ายสุดท้าย
จบนี้ไม่ได้ next match next match เลย next match เลยป๋ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้แม่งบอกเหลืออีก4ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกูไปนอนแล้วล่ะ
ป๋ากด sleep mode ออกไปได้นะครับมันจะโหลดต่อเนื่องใช่ครับ rest mode นะครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกท่าน
ป๋าพรุ่งนี้เจอกันครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนถามว่าป๋า speed เท่าไหร่ครับป๋าไปแล้วเนาะ
ยังอยู่เพราะกูออกไม่เป็นไอ้เหี้ย
ป๋ากด PlayStation ป๋ากด PlayStation ค้างครับแล้วเลือก Leave Party ครับ
อ๋อ leave party โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค bye bye ทุกคน
ครับผม
พี่โอ๊ตแต่เมื่อกี้ป๋าแกตอบว่าแกเล่น GTA นะ
อ๋อเหรอ
ถ้าป๋าเล่นขอกูเป็นคนแรกนะที่ยัด หน้า
เอาจริงนะตอนเขาไม่บอกชื่อนะก็น้องไม่มีอะไรทำหรอกครับไม่หลับไม่นอนกันจะคิดนะจะพูดแล้วนะ
เนี่ยดีป๋าสวนมาก่อนนนท์ให้เจครับ
กลางเก
เจขออีกทีเจขออีกทีนึง
นั่นแหละ
เอ้ยเฮียครับเฮีย
สวยให้
เรียบร้อย
ยอด
ยอด
สัญชาตญาณนักล่า
ไอ้นี่ก็อวยเหลือเกิน
ผมหมายถึงเฮียครับผมหมายถึงเฮียครับ
ล่าฟุตบอลล่าประตูล่ะ
ล่าผู้หญิงนี่แหละครับ
เจจัดการ
อ้วกไหมครับพี่อาร์ตอ้วกไหม
มาแล้วเจมาแล้วเจมาแล้วโอ้โห สวยโอ้เต็ม
เรียบร้อย
รถทู
วันนี้แม่งต้องมี7 ลูกแล้วเนี่ยต้องมี7 ลูก
อยู่กองหน้าเข้าขากันมากเลยครับสองคนนี้
ครับผมอาจจะเคยแบบเล่นเด็กคนเดียวกันเลย
ตำแหน่งอะไรอะพี่
ป๋าเป็นผู้บริหารนะถ้าจำไม่ผิด
หรือเราให้ป๋าเป็นโกไปเลยวะเอาโดนปุ๊บเราก็โอ้โหป๋าอะไรเนี่ย
เอาจริงนะแค่ป๋ามาเล่นก็ตลกแล้วเล่นตรงไหนก็ได้อะนนท์เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
ไปครับนนท์
นี่ครับ
ไปแล้ว
คืนครับ
ดีมากจัดไปจัดไป
เต็มเต็มแฮกเต็มเต็มโอ้โหใจยาว
ยอดทีมเพย์ครับทีมเพย์ทีมเพย์ครับทีมเพย์ครับ
ตีนกาแบบพี่โก้เลย
เนี่ยยิงมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็ออก
กระโดด
ไปเทียบ
โอ้โห
มันดักมันดักมันดัก
เอ้ย
มันหลุดเอาไปแล้ว
มันยอมมันยอม พอดีเลยตี 2เลย
อะไรโอ้ใจไม่ได้
ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ